สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายแบบแรนดอมนะคะ หรือทำนายโดยรวมนะคะ เข้ามารับชมรับฟังนะคะ เพื่อความบันเทิงเนาะ หรือบางทีเราอาจจะได้ข้อคิดแนวคิดนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ เป็นการทำนายนะคะ ถือว่าฟังเรื่องเล่าจากการทำนายไพ่ยิปซีนะคะ ที่เราแรนดอมแต่ละใบไปพร้อมๆกันนะคะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ โอกาสที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ มีแนวโน้มมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เรามาขอพลังงานนะคะ แนวโน้มคำตอบจากคำทำนายไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะนะคะ วันนี้เรามาขอแนวโน้มนะคะ แล้วก็คำทำนายจากไพ่ยิปซีไปพร้อมๆกันนะคะ แนวโน้มนะคะ หรือโอกาสนะคะที่เขาคนนั้นนะคะ จะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนนะคะ มีโอกาสมีความหวังไหมนะคะ วันนี้เรามา ฟังแนวโน้มของคำตอบผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ว้าว ข้อความจากไพ่นะคะที่สื่อออกมามองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดีหรือบางทีก็เป็นการให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่รอคำตอบนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนว่าเขาคนนั้นมีโอกาสที่จะตัดสินใจเลือกคุณไหมนะคะ ถ้าดูแล้วเนาะการตัดสินใจของเขาที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์พูดง่ายๆว่าชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือการคบกันเป็นแฟนนะคะ เดินจับมือกันไปนะคะ เขาพร้อมที่จะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากนะคะพอเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วเหมือนคนอื่นๆเขาก็จะหยุดคุยไปเลยเขาก็จะมีความชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะคะ คุณเองก็จะเป็นคนได้ครอบครองความรักเขานะคะ คือเหมือนเขามอบความรู้สึกมอบความรักให้คุณเป็นคนดูแลคนเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแบบคนอื่นเข้ามานะคะ อาจจะยังมาติดต่ออะไรกับเขาอยู่ แต่เขาก็เลือกที่จะแบบชัดเจนแล้วว่าเขาเลือกคุณ คุณคือคนที่จะมาเป็นแฟน คุณคือคนที่จะมาเป็นคนรักเขาในอนาคตนะคะ เขามองไปถึงอนาคตเลยนะคะ เพราะดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณทำให้กับเขาอะเหมือนเพราะดูแล้วอะเขาเองก็เขาเรียกว่าเขาใช้ หลายๆอย่างในการตัดสินใจในการที่จะเลือกว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ เพราะเขาเองอะดูเป็นผู้ใหญ่เนาะ และที่สำคัญอะลักษณะของเขาก็คือเหมือนกับแบบว่า ถ้าเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วอะคุณเองก็ต้องมีความซื่อสัตย์กับเขาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูเขาแล้วเหมือนแบบเขาเป็นคนที่แฟร์ๆเนาะทำอะไรที่แบบคือเหมือนกับแบบว่า ถ้าถามว่าเขาจริงใจกับคุณไหมมองดูแล้วเขามีความจริงใจในรักครั้งนี้ในการที่ตัดสินใจเลือกคุณเป็นคนรัก ตัดสินใจเลือกคุณเป็น เป็นแฟนนะคะ อันนี้ก็คือในสิ่งที่เมสเสจนะคะที่ไพ่สื่อออกมาจากการ แรนดอมครั้งนี้นะคะ เพราะดูแล้วนะคะในสิ่งที่เราทำนายเนาะในคอนเทนต์นะคะ แนวโน้มที่เขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่จะตัดสินใจเลือกคุณเป็นแฟน ที่จะตัดสินใจสานสัมพันธ์กับคุณต่อ แล้วก็หยุดคุย หยุดพูดคุยกับคนอื่นๆในฐานะที่แบบอาจจะเป็นคนวิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ แต่เมื่อเขาเลือกคุณแล้วอ่ะเขาจะเลือกเพียงคุณนะคะ ที่จะจับมือเดินไป เขาก็จะทิ้ง เขาเรียกว่าคนที่เคยคุยก่อนหน้านั้น ซึ่งบางทีมันอาจจะยังไม่ชัดเจน มันเหมือนอาจจะอยู่ในลักษณะที่แบบว่ามีคนคุยสองคนสามคนหรือว่ามากกว่านั้น แต่พอเขาตัดสินใจเลือกคุณแล้วเขาจะหันหลังให้ทั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็จะมีความชัดเจนกับคุณมากขึ้น และเหมือนเขาก็จะแบบเป็นคนที่แบบทำอะไรชัดเจน ถ้าเลือกแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาจะคบเป็นแฟน เขาก็จะมอบเหมือนแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่มันเกี่ยวกับเขา ความรู้สึกความซื่อสัตย์หรืออะไรต่างๆ เขาก็จะแบบมอบให้คุณเต็มที่ คือไม่ได้มีคนอื่นมาแทรกนะคะ ซึ่งถือว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ในสิ่งที่เขามอบให้คุณเนาะ เพราะดูแล้วคือเขาเองเป็นคนที่แบบว่าถ้ารักใครแล้วก็คือรักจริงนะคะ แล้วก็เหมือนแบบณตอนนี้นะคะ รักจริงมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะเดินหน้าจับมือ ให้ความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เป็นไปในทิศทางที่มันดีนะคะ ณตอนนี้ที่ไพ่สื่อนะคะ เพราะดูแล้วนะคะคำทำนายครั้งนี้เนาะเหมือนมันเป็นกำลังใจเป็นพลังงานที่ดีๆให้กับคุณนะคะ คุณที่กำอาจจะกำลังรอการตัดสินใจของเขาว่าเขาจะเอายังไงต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะแนวโน้มนะคะเมสเสจที่ไพ่สื่อคือเขาตัดสินใจเลือกคุณนะคะ ที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ แล้วก็เลิกคุยกับคนอื่นๆนะคะ จะชัดเจนว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือตัวจริงที่จะเข้ามาอยู่ใน ความรู้สึกของเขาคบกันเป็นแฟน ศึกษาดูใจ แล้วเขาก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกนะคะ เมื่อมีคุณแล้วคือจะไม่มีคนอื่นนะคะอันนี้คือพลังงานที่ไพ่สื่อนะคะ
ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะคะที่มีมาหลายร้อยพันปี เป็นการทำนายโดยใช้จิตและสมาธิระหว่างผู้ดูดวงและผู้ทำนายนะคะ ผู้ทำนายจะใช้วิชาที่ศึกษามาบวกกับประสบการณ์ เล่าเหตุการณ์จากไพ่ยิปซีที่เปิดขึ้นมาในแต่ละครั้ง สู่ผู้ที่มารับชมรับฟัง รวมไปถึงผู้ที่มารับบริการ ไม่แนะนำให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณสติและสมาธิในการรับชมรับฟัง เพื่อนำเอาสิ่งที่ได้จากการรับฟังการทำนายทุกครั้งไปเป็นแนวทาง adapt ประยุกต์ใช้รวมไปถึงกำลังใจให้กับตัวท่านเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นเช่นไร อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย